ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อและกางเกงผมด้วย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกางเกงเพียงตัวละห้า Robux เท่านั้น หรือเสื้ออื่นๆอีกมากมาย เพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิป พร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีชิ้นใหม่นะครับใน EVENT ของ Nike Land นะครับก็ของฟรีชิ้นนี้นะครับมีชื่อว่า Swoosh-O-Lantern นะครับก็จะเป็นหัวฟักทองนะครับที่อยู่บนหัวเราเลยนะอ่ามันทับหัวเลยนะครับไม่ได้อยู่บนหัวนะ ก็ลักษณะจะเป็นแบบหัวฟักทอง Jack O'Lantern เป็นปกตินะครับแต่ว่าปากนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ของ Nike นะครับเป็นโลโก้ของเขานะก็สำหรับวิธีการรับเนี่ยทำการเข้ามา map Nike Land นะครับแล้วก็ quest ของเราคือหาผีทั้งหมด สี่ ตัวใน map นะครับ ก็ถามว่าหาจากไหนท่านผู้ชมนะครับ กดคำว่าเมนูนะ อ่า ปุ่มสีส้มนะครับ กดคำว่าเมนูไปเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะชี้ลูกศรให้ด้วยนะ โอเค หลังจากนั้นให้เรากด fast travel นะครับ แล้วก็เราจะเห็นนะครับว่ามีผีตามสถานที่ต่างๆนะครับ นั่นก็คือจุดที่มีผีอยู่นะครับ โอเค ผมจะพาไปที่ The Lobby ก่อนนะครับ กดเลยนะตรงกลาง โอเค นี่นะครับ ผีตัวแรก เก็บไปเลยนะ โอ้ มองตามด้วย เก็บเลยนะครับ กดเข้ามาเมนู กด fast travel เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมจะพาไปที่โชว์รูมนะ โอเค แล้วก็รอสักพัก อยู่ในนี้หรือเปล่า อืม ไม่มี น่าจะอยู่ด้านนอกนะครับ ผมลองมาทางนี้ดูก่อน อ๋อ น่าจะตรงนั้นนะครับ เหมือนผมเห็นละเมื่อกี้ นั่นไง เห็นละ ผีลอยอยู่นะครับ โอ้โห หลอนจัดเลย มองตามด้วย นี่นะครับ ก็เก็บไปเลยนะตัวที่สอง แล้วกดเมนู กด fast travel เหมือนเดิม โอเคนะ อาจจะพูดเบาหน่อยนะครับ มันดึกละ โอเค ผมพาไปรับที่ฟุตบอลนะครับ อะไรสักอย่างเมื่อกี้นะที่ผมกดไปนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะ ด้านข้างต้นไม้ เอ้ย อะไรเนี่ย ตรงนี้นะครับ นี่ เก็บไปเลย กดเมนู กด fast travel เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ basketball นะครับ ตรงที่มีผีอยู่นะ ให้เรากดไปเลยนะครับ ตรงไหนมีผีอยู่ก็กดไปเลยนะ อันนี้มันจะพาวาร์ปไปที่ บี บี World นะครับ แล้วก็รอสักพัก ให้ท่านผู้ชมครับตามผมมาเลยนะครับ เดินไปด้านหน้าเรื่อยๆนี่แหละ เอ้ย อันนี้ได้ลูกบอลฟรีด้วยนะ ใครอยากเล่นต่อก็มาเล่นได้เลยนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว เดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะ โอเค เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ กด sprint ก็ได้นะ เพื่อว่าจะได้แบบวิ่งไวๆนะ นี่ผีตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เลยนะ ให้เราเก็บไปเลยนะครับ เรียบร้อยได้ของฟรีแล้วนะครับสำหรับ Swoosh-O-Lantern นะครับ ง่ายมากๆเลยนะ ก็สวยด้วยนะ ก็ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับ อย่าลืมซื้อเสื้อฮาโลวีนใหม่ผมด้วย คลิปนี้เพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็ของฟรีฮาโลวีนใน EVENT Nike Land นี่แหละ